สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้อง อยู่ในช่วงพบกันหน้าครัวครัวน้อยๆนี่ล่ะมื้อนี้ตาลสิพาเฮ็ดอ่าข้าวปุ้นซาวค่ะพี่น้องเป็นสูตรของคุณดุดดิวนะจ๊ะมาตาลเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ อันนี้เป็นนั่นถั่วพี่น้องถั่วฝักยาวสะระแหน่อ่าผักขา อันนี้พริกกับอันหอมแดงตาลตำมาหยาบๆแล้วค่ะ แล้วก็มีอันแครอทสตอแรดิชเอาไว้แกล้มพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้นค่ะตาลใส่เป็นข้าวปุ้นกระจาดเนาะ เดี๋ยวอันเราก็สิมาลงมือเฮ็ดกันเลย เป็นสูตรของอันคุณดุจดิวพี่น้องเน็ตไอดอลที่เลาดังๆอะ ให้เครดิตเลาแหน่ เพราะว่าตาลก็เห็นนั่นเลาเฮ็ดล่ะตาลก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บคือกัน และอันนี้ก็คือน้ำเปล่าที่ตาลสิเอาไปเวฟพี่น้อง เพิ่นใส่น้ำอุ่นนำตาลก็สิเฮ็ดตามเพิ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง ต่อไปตาลก็สิเฮ็ดเลย ลงมือเลยอ่ะตาลเทพริกกับอันหอมแดงที่โขลกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีหมาน้อยอั่น <laughs> แทรกแซงแหน่เด้อพี่น้องจ้ะ อันดับต่อไปตาลก็สิใส่ผงชูรสจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทรายจ้ะ แล้วก็ปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าที่เด็ดของเราขาดบ่ได้ น้ำปลาตาลบ่ใส่พี่น้อง ตาลย้านมันเค็มโพด ตาลบ่ค่อยมักกินเค็มปานใด แล้วต่อไปตาลก็สิเอาน้ำร้อนมาเทราดจ้ะจ้ะ อันนี้คือน้ำร้อนที่ตาลเวฟมา ร้อนมาก ต่อไปก็คุเร่เลยค่ะพี่น้อง คุเร่นี่แปลว่า mix เด้อพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องภาคกลางงงว่า เอ๊ะ คุเร่คืออิหยังจ้ะ อันดับสุดท้ายตาลก็สิใส่ผักที่ตาลหั่นไว้เลย แต่ว่าดุจดิวอะเพิ่นกินแบบกินเป็นเครื่องเคียง แต่ว่าตาลสิซดเอาตาลเลยหั่นมาเรียบร้อย อันนี้ถั่วฝักยาวจ้ะ แล้วก็ชะอมหรือผักขา แล้วก็สะระแหน่จ้ะ หรือผักกะแยะในภาษาบ้านตาล ใส่ลงไป มิกอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวตานั่นมิกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะเลยนะคะ พร้อมรับประทานแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องมาแล้วแล้ว ข้าวปุ้นซาวสูตรดุดดิวให้เครดิตแล้วอีกก่อน <laughs> มา อืดหมดแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เป็นเมนูที่ต้องเฝ้ากิน มันนั่นอืดเร็วมันดูดน้ำ อันนี้ตาลเทน้ำร้อนใส่อีกพี่น้อง ยังบ่ชิมอยู่ เดี๋ยวชิมก่อนจ้ะ บ่อันเฮ็ดเผ็ดแห้งย่านอัน ย่านกินบ่ได้ ใส่ปลาร้าพี่น้อง ใส่อัน ใส่น้ำร้อนลงไปมันก็เลยอัน จืด บ่แม่นเค็มเด้ <laughs> มา มื้อนี้ใส่ส้อมพี่น้อง อืม สตอจ้ะ ถั่วฝักยาว อืม แซ่บกินกับถั่วฝักยาว แรดิชจ้ะ แครอทนะ ใส่หัวหอมแซ่บ
Something like that.
ปักแล้วดิดหน่อยหน่อยดิดิ ต่อละ สองไม้สองมือเลยนะ
Four hundred fifty miles to where?
คลิปที่แล้วก็กินตำข้าวปุ้น กับไผ่แม่คู่ ตาลบ่ได้อัดสองมือพี่น้อง แต่ว่าตอนลงก็ น่าสิลงมือติดกันอยู่จ้ะ
Yes, the president is telling me so now. Two
สีมันบ่ค่อยแดงอะ
There are what they do. Despite all that nonsense.
แม่ค้าอยู่ตลาดที่ตาลอยู่จักหายไปไสหมดพี่น้อง ติดโควิดหมดบ่หรือยังไง จั่งใด ปิดเต็มเลย
President is going to chase the tomorrow. These are not pets. That's your honor. She is, but it's certainly not. I don't know. Yeah. I'm not the only one. Is that so? Internal Affairs has asked me about
ชิมไปปรุงไป ปลาร้าบ่ถึง ตอนยานมันแห้ง ตันก็เลยเทน้ำลงหมดเลย มันก็เลยไปอั่นเจือจางเครื่องปรุงที่ตาลปรุงไปรอบแรกที่พอดีแล้ว อื้อหือ สตอรอหลัก
This is not just a gentleman. I'm gonna take it to the F B I. If I may, Mister President, I'm certain that we should keep involved with this. Because there is a scenario which could be useful. It is her asset. And I think we should
ตอนแรกตั้งใจลงไปซื้อลาบจ้ะ อยากกินลาบดิบ ร้านเราปิด ร้านที่ตาลกินประจำมาปิด
Dejados el dinero.
เพราะว่าเนื้อเราสดดี มันน่ากิน
No le va
อีกร้านหนึ่งเนื้อบ่ค่อยสด ตาลก็เลยบ่บ่ซื้อจ้ะ ก็เลยได้กินอันนี้แทน
No sé. Ningún olor a Permitido. Actitud. ¿Estás casado? Se necesita mucho dinero para Vaya vuelto ya. ¿Estás estudiando todavía?
เอาละ
Bueno,
สำลัก ไม่ไหลลงคอ
Un hombre tiene una esperanza. Que dice el mundo va a Esperanza es para la gente que vive sin casa. Hay un cuarto
หน่วยตะมุตะมิจะหัก
atrás de una cama. Gracias. No, gracias a ti. Lo peor que hay es poner Sí.
เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง หลายคนตอนเฮ็ดคิดว่าเจ้าของสิกินหมดแล้ว มันหิว
You did a good job
เดี๋ยวกินอันนี้ต่อเสร็จตังสิไปกินข้าวต่อพี่น้อง มันแสบท้อง
Jumps on the three million dollars one hundred thousand people.
It's
We bought twelve
Not
pretty much this is where.
Contact.
อิ่มนะ
Girls were in basement
แซ่บอยู่กินไปปรุงไป
Okay, where? Guys. See?
สูตรดุดดิว เพิ่นเป็นคนเมืองเลยจ้ะ
Outside of the hotel, thirty miles outside.
Um, why is it on the island? Is that right? What's gonna say?
แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าซั่วข้าวปุ้น แต่ว่าตาลก็สิเอิ้นซาวข้าวปุ้นนี่ล่ะพี่น้อง
Here, girls, she is protected.
ซาวแต่ว่าใส่ ช้อนกินเอาเด้ <laughs>
I don't know where Well,
โอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนเช่นเคยค่ะที่รับชมแล้วก็คอยคอมเมนต์ให้ตาลค่ะ พ้อกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
There.